เห็นรถแมคโครมันขุดไอ้ริมเขาอยู่อะ
อยู่ฝั่งนู้นนะอยู่ฝั่งนู้นไหนนะเห็นฝั่งนู้นนะ
อ๋อเอ็ม หัวหลับ แพ้เม็ดมะ เอ้ยเดี๋ยวดูไหนเลย
เนี่ยมันขุดเอาหน้าถนนมาทิ้งไว้นั่นแหละยางมาตรงมาไป แล้วก็ทำใหม่
มาถม มาถมยืดไปเลยไงให้มันแน่นก่อน
พันหรอกใครมาเปรี้ยว
โอ้ยมันนิบวันยิ่งเจริญเข้าไปเรื่อยแหละนี่ อีตอนนั้นมันสองเลนมันรอบเป็นสี่เลนแล้วมั้งนี่
ดีเลยแล้ว
นะ
ตอนนี้ทีนี้เพชรบูรณ์ในพิษณุโลกแป๊บเดียว
ตอนนี้ เออ
100 โล100 กว่าโล110 โล
แม่แกโทรหาเดียว
เอ๊ะมันไอ้วัดมันเขาไม่เห็นทางลัดว่าโน่นใกล้กันอีกเนี่ย
ไม่โทรหา เดี๋ยวไม่เกี่ยว
ที่ไหน
เออเห็น
ถนนแบบพวกเนี้ย
เขาได้ยินพูดอยู่
โอ้มันผ่าเขาไม่ได้เลย
ลัดมาจากตัดมาจากสายบ้านเรานะ
ไม่รู้โทรมา
จากถนนใหญ่
ให้มันโทรกลับ
นั่นมา
ไปหามันจริงไปหา
ตรงนี้เสร็จแล้วเว้ย
เสร็จมาแล้ว
เออ
ประมาณยังทำอยู่ดิช่วงนั้นที่มา
ได้หรือยัง
โอ้ยตอนมาวันนั้นยังทำอยู่ตรงนี้
แต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ย
ทำใหม่ ยัง
กำลังทำรั้วอยู่ทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ตีเส้นเลยเนี่ย
ได้ยัง
รถก็ยังค้างคาอยู่นี่
ความเก็บแค่เสร็จหรือยัง
ลงไปสั่งงานหน่อยไหมล่ะ